สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาว ลัคนากุมภ์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะเพราะท่านนั้นลัคนากุมแต่อาจจะเกิดในอีกหนึ่งราศีนั่นเองค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 15 มิถุนายนถึง 17 กรกฎาคม ปี 2568 นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นดวงดีค่ะเรียกได้ว่าดวงดีมีเสน่ห์คนเมตตานิยมชมชอบหยิบจับอะไรก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองท่านจะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะท่านเดินทางไปไหนมาไหนก็มักจะเจอกับเรื่องราวดีๆไม่ค่อยจะมีเรื่องอึดอัดใจโดยเฉพาะกับคนรอบข้างช่วงนี้คนรอบข้างรักและเมตตาจะได้สัมผัสกับสถานที่ใหม่ๆนะคะจะได้ไปสถานที่แปลกใหม่ที่ที่ท่านยังไม่เคยได้ไปมาก่อนหรือถ้าท่านตั้งใจที่จะเดินทางไปไหนก็ตามท่านจะได้ไปนะคะมีการเดินทางเป็นระยะระยะท่านจะมีความรู้สึกได้เลยว่าช่วงนี้ท่านมีความสุขขึ้นถามว่าเหนื่อยไหมคำว่าเหนื่อยมีตามปกตินะคะแต่ข้อดีก็คือว่าคนรอบข้างนะคะหันมาเป็นมิตรมากขึ้น คนในครอบครัวหรือว่าบุตรหลานบริวารคนรอบข้างช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเอาใจใส่และเป็นห่วงท่านเป็นพิเศษนะคะท่านใดที่ กำลังวิตกกังวลใจในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ท่านจะแก้ไขกับปัญหาสำเร็จสิ่งที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจะลื่นไหลมากขึ้นราบรื่นมากขึ้นและที่สำคัญท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสติปัญญาดีความคิดเฉียบแหลมนะคะไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่านจะค้นพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มในช่วงระยะเวลานั้นนี้นั่นเองค่ะมันจะมีคำว่าเกิดเรื่องอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อนะคะเมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังจะถึงทางตันกำลังจะ หลังพิงกำแพงแล้วล่ะไม่มีทางออกแน่นอนจะต้องเหนื่อยจะต้องแย่แน่คราวนี้ไม่มีใครช่วยเราได้แน่ๆแต่จู่ๆท่านจะค้นพบทางแก้ทางออกมันจะมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะช่วงนี้และงานจะสร้างชื่อเสียงให้กับท่าน งานที่ท่านทำอยู่จะทำให้คนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ลูกค้านิยมชมชอบนะคะเหมาะแก่การโปรโมทเปิดตัวสินค้า หรือถ้าท่านมีไอเดียใหม่ๆเพิ่มเข้ามาและไอเดียนี้คู่แข่งตามท่านไม่ทันแน่ๆลูกค้าจะต้องสนใจเมื่อท่านเปิดไอเดียนี้ออกมานะคะหรือ เมื่อท่านนะคะ นำมาใช้ ขายดีขึ้น ให้ทำเลยนะคะช่วงนี้ถ้ามีช่องทางใหม่ๆด้านการขายให้ทำอยากขายอะไรขายนั่นก็หมายความว่าทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวท่านอาจจะค้าขาย สินค้าประจำอยู่แล้วแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านอยากจะนำมาขายอาจจะเป็นของเก่าของสะสมของท่านช่วงนี้นะคะขอเพียงท่านนำมา บอกขายท่านจะขายได้มันจะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะการติดต่อต่างๆ จะนำข่าวดีมาให้กับท่านเหมาะแก่การยื่นเอกสารทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวรวมไปถึงเอกสารด้านการเงินด้วยนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่าน ไม่คิดว่าจะได้คือเงินของท่านแหละแต่เลิกหวังละคงจะไม่ได้ละ ทำยังไงก็ไม่ได้เดินเรื่องยังไงก็ไม่ได้เอ๊ะเราจะทำยังไงดีอ้าวอยู่ๆช่วงนี้ได้เฉยเลยนะ อยู่ๆเงินนั้นก็เข้ามาคือพูดได้ง่ายนะคะด้วยความพยายามของท่านด้วยการพูดคุยการติดต่อคือเลิกหวังแต่ไม่เลิกที่จะลงมือทำนะคะทำไม่ถึงที่สุดแหละถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่มีความหวังแต่ด้วยความที่ว่า ความพยายามของท่านนะคะจะเกิดผล ถ้าท่านลงมือทำสิ่งใดมักจะสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องของการเงินมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมนะคะมีคน คอยช่วยเหลือผลักดันมีคนอยู่เบื้องหลังด้านการเงินของท่านด้วยช่วงนี้ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวท่านจะมีคนช่วยเหลือและตัวท่านเองนะคะจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นพบช่องทางการหาเงินเพิ่มมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งเกิดจากความสามารถจากความคิดของตัวท่านเองนะคะคู่ครองคนรักหรือว่าคนที่ท่านกำลังคุยอยู่สำหรับคนโสดก็จะให้การช่วยเหลือดีที่ผ่านมาท่านนะคะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะไม่ค่อยมีคนช่วยเหลือหรอกโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องแบกรับภาระแต่ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าคนให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นแม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มีความรู้สึกว่าง่ายขึ้นไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วเขาก็พร้อมที่จะรับฟังพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่านทั้งในเรื่องของการงานและการเงินมีข่าวดีมีโชคมีลาภใช้คำนี้ได้เลยนะคะมีดวงได้ สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในที่นี้อาจจะเป็นความรู้ใหม่ด้วยบางท่านจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรืออาจจะได้เรียนรู้ อะไรใหม่ๆซึ่งเพิ่มศักยภาพในการทำงานหรืออาจจะเป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อสิ่งนี้จะเป็นอาชีพเสริมหรือว่าท่านจะนำมารับจ็อบ รับงานพิเศษหลังจากที่ท่านว่างจากงานประจำบางท่านจะค้นพบช่องทางการต่อยอดงานประจำด้วยนะคะช่วงนี้อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นกับท่าน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงินค่ะ อย่าลืมนะคะเหมาะแก่การยื่นกู้ เหมาะแก่การยื่นเอกสาร อาจจะเป็น ยื่นกู้กับสถาบันการเงินต่างๆก็ได้หรือขอกู้ขอยืมจากคนที่ท่านนึกถึงท่านนึกถึงใครและท่านมั่นใจว่าบุคคลคนนี้จะต้องช่วยเหลือท่านได้ ให้ท่านเข้าไปเอ่ยปากเถอะค่ะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือหรือคนเก่าๆเดิมๆที่เคยช่วยเหลือท่านมาขอเพียงท่านติดต่อไปเขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือท่านถ้าเขาช่วยเหลือท่านโดยตรงไม่ได้เขาก็จะชี้แนะช่องทางดีๆให้กับท่านเขาไม่เพิกเฉยไม่ปฏิเสธท่านแน่นอนนะคะจะต้องมีคำว่าได้รับการช่วยเหลือแต่จะเป็นในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้นะคะการเงินของท่านค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะหมุนเงินเก่งหาเงินเก่งด้วยหมุนเงินได้คล่องขึ้นด้วยโยกจากบัตรนั้นมาใส่บัตรนี้คือพูดได้ง่ายท่านจะมีเรื่อง น่าชื่นใจเกิดขึ้นนะคะที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะเก็บกดและกดดันนะใช้คำว่าเก็บกดได้เลยโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองรายจ่ายเข้ามาเต็มไปหมดหาคนช่วยเหลือก็ไม่มีแต่หลังจากดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่าการเงินของท่านถึงแม้ว่าภาระค่าใช้จ่ายนะคะไม่ลดน้อยลงเลยแถมยังมีรายจ่ายที่ท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้จ่ายเข้ามาอีกแต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะสังเกตได้เลยว่าท่านนั้นหมุนเงินได้คล่องอยู่ๆก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอยู่ๆก็มีคน ชี้ช่องทางนู่นนี่นั่นให้กับท่านนะคะ ฉะนั้นท่านใดที่กำลังเหนื่อยใจและไม่อยากจะทำอะไรเลยช่วงนี้ลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาทำเถอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวการกระทำของท่านจะเป็นที่มาของรายรับด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีโชคลาภแต่โชคลาภส่วนหนึ่งจะมาจากตัวท่านต่อมามีคนช่วยเหลือและที่สำคัญคนที่อายุน้อยกว่าท่านหรืออาจจะเป็นลูกน้องอาจจะเป็นบุตรภายในบ้านก็ได้นะคะ เขาจะนำเรื่องราวดีๆนำเรื่องน่ายินดีมาให้กับท่าน ถ้ามีลูกน้องบริวารช่วงนี้ลูกน้องบริวารก็สามารถช่วยเหลืองานท่านได้ดีนะคะแก้ไขกับปัญหาบางอย่างแทนท่านได้ด้วยฉะนั้นอยากจะทำอะไรทำได้เลยนะคะอย่ากลัวความเหนื่อย อย่ากลัวว่าจะทำไม่ได้จงกล้าที่จะเปิดใจและลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการเริ่มต้นไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะคะเหนื่อยอยู่แล้วแต่ในความเหนื่อยยากลำบากมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะขออวยพรให้ชาว ราศีกุมภ์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ